มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนให้ใส่แมส แต่ละคำฟังไม่ได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม หกสี่ เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ส่งต่อกันเป็นจำนวนมากจริงๆนะคะ สำหรับหญิงรายหนึ่งที่เธอเองไม่ได้สวมใส่แมสนะคะ แต่เมื่อมีคนกล่าวตักเตือนกลับแสดงท่าทางโมโหและตอบว่าด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพโดยคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่จากเพจสมุทรปราการ ระบุข้อความว่า หัวร้อนเมื่อแม่ค้าเตือนว่าทำไมไม่ไส่แมสก์มาตลาด สาวขี่จักรยานพร้อมเด็กเกิดอาการไม่พอใจต่อว่าลั่นตลาดค่ะ แม่ค้าเองเตือนให้ใส่แมสนะคะ แต่ว่าถูกด่ากลับด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมทำตามมาตรการป้องกันนะคะ ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน และหมั่นล้างมือบ่อยๆ งดเดินทางไปสถานที่เสี่ยงนะคะ คนไทยด้วยกันรักกันเตือนกัน แต่กลับโดนต่อว่า ต่อไปคงไม่มีใครสนใจกันแล้วนะคะ ขอขอบคุณสมุทรปราการและขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ